สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมานี่ครับซ่อม บ่อบาดาลรั่ว <coughs> ข้องอรั่วครับ เข้าสนิม ไปลอง อันนี้มิเตอร์น้ำนะครับอันนี้เช็ควาล์วกันกระแทก โอ้โห นี่ครับน้ำมันรั่ว
ไม่ใช่เบอร์นั้นหรอก ใช่ใช่เลย
เดี๋ยวเราจะถอดมิเตอร์ออกก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วจะเปลี่ยนข้องอด้วยบ่อบาดาล เราจะถอดน็อตหน้าแปลนออกก่อนนะครับ นี่เป็นการซ่อมบ่อบาดาลรั่วนะครับ หางนอนทั้งปั่นนะเว้ย ตอนนี้เราเอาน็อตออกเสร็จแล้วครับเราก็จะขันตัวนี้ออก นี่ครับเราก็หมุนมิเตอร์ออกนะครับ อย่าให้ร่วงทับตีนนะครับระวังตีนแปร
เอาไว้เออเชื่อตี
แล้วก็สายทองแดงนี่ห้ามขาดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ถ้าขาดแล้วเราก็ไปเสียเวลาไปแจ้งใหม่ครับเสียเงินเสียเวลา ระวังร่วงนะ
จะล่วงแล้วจะล่วงแล้ว
ไกลแล้ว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 นิดเดียวนิดเดียวเกลียวเดียวครึ่งเดียวครึ่งเกลียว หลุดแล้วหาระวังข้างหลังถังปั่นหมุนอยู่ นี่ ตรงนี้ครับที่มันรั่ว เดี๋ยวเราถอดออกแล้วจะเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไป เป็นตัวนี้ ขนาด2 นิ้วนะครับหัวบ่อบาดาล จับแคบไว้ ดึงกันเดี๋ยว ถ้าเข้ามารับชมแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งให้กับช่างเล็กด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจและเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจในการทำคลิป ออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะครับ อันนี้คือเป็นการซ่อม บ่อบาดาลรั่วหรือว่าซัมเมอร์รั่วตัวหัวบนนะครับ ไม่ยากครับ ถ้าเรามีกุญแจ คอม้าหรือกุญแจจับแป๊บแบบนี้ดีๆปากดีๆแล้วก็ขันได้ง่ายนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ นี่ครับ ที่มันรั่ว นี่ของใหม่ ตอนนี้มิเตอร์ครับ แหมเล่น บังคับของเด็กเลยอ่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊
มันยังฝืดอยู่สียังไม่หลุดเลยถ้ามันสีหลุดมันจะคล่องเลย อันนี้เป็นการลองกุญแจใหม่ไปด้วยนะครับท่านผู้ชมกุญแจใหม่เพิ่งไปถอยมาวันนี้เอง กุญแจจับแป๊บกุญแจจับท่อกุญแจคอม้า เอาแล้ว
ต่อมา
พอบอกตามเขาแล้วแน่นยังอ่ะ
ได้
เอาละวะใส่เลย เหมือนเดิมอย่าให้ร่วงทับตีนก็พอแล้ว มาแล้วเข้าแล้วเอานี่นะนี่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 
ขอรถ
นี่นี่นี่เข้าแล้วเข้าแล้ว นี่ครับหมุนเข้าแล้วครับเราจะเอากุญแจคอม้าขันเป็นลำดับต่อไป พอเราขันมิเตอร์เสร็จแล้วก็ใส่น็อตเข้าเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่ตัวใหม่เราใส่เข้าไปแล้ว ตอนนี้เราก็ขันหน้าแผ่นเสียบตัดเรียบร้อยแล้วครับสำเร็จเสร็จงานครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้วก็รอนานหน่อยนะครับ สัก 4-5 วันนะครับเดี๋ยวช่างเล็กจะไปเยี่ยมครับ การันตีความแน่นอนว่าเราจะอยู่กันไปยาวๆครับ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
เป็นรู